แม่บุกเก็บข้างนอกอันเด่น
ยอดผักบุ้ง ผักบุ้งเกิดเองเนี่ย
อืม
จะยอดยาวๆงามๆกว่านี่
เกิดเองมันเดี๋ยว
เนี่ยเก็บได้หลายเนาะ ก้านที่แข็งๆกรอบๆก้านยอด
เราจะยอด
ไปพัดบ่ พัดผักบุ้ง
เราจะยอดมันไปพัด พัดใส่น้ำ
ต้นก็กรอบๆไปกินกับส้มตำนี่
น้ำมันหอย
เคี่ยวกรอบๆ ไปพัดผักบุ้งกินเนาะยามเช้ามื้อนี้เนาะ นี่ผักบุ้งเกิดเองตามธรรมชาติ แบบกินเกษตรอินทรีย์แหละครับ ไร้สารพิษ นี่ครับมาทุบหัวกระเทียมครับหัวกระเทียม กับหัวหอมแดง นี่เอาไว้ไปใส่ผักเนาะครับ รุ่นแล้ว มีประโยชน์ มีคุณภาพเด้อหัวหอมแดงหัวกระเทียมเนี่ย กินไปก็แก้หวัดได้ครับเนี่ย สรรพคุณของกระเทียม กับหอมแดงครับ ใส่หลายๆเลย กินจะได้นัวๆดีครับนี่ ใส่พริกสุกหั่นซอยเพิ่มความเผ็ดลงไปน้ำครับนี่ ชอบเผ็ดก็ใส่หลายเม็ดแน่ชอบพอดีก็ใส่พอดีพอดีเนาะ จะได้มีรสชาติความเผ็ดผสมเข้ากัน
อืม
นี่แหละครับ เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินง่ายๆแบบบ้านๆบ่ยุ่งยากบ่มีพิธีรีตองมากมาย
มีกระไร
ทำง่ายกินแซ่บครับ นี่ก็ตั้งกระทะร้อนๆแล้วครับนี่ ใส่น้ำมันพืชลงไป นี่ใส่หัวกระเทียมสุกหัวหอมแดงสุก ลงไปก่อน ให้เขาได้กลิ่นหอมๆขึ้นมา ตามด้วย เม็ดพริกสุก หั่นซอย นี่ครับ มาปรุงรสชาติก็ใส่น้ำปลาลงไป
นี่กระดิ่ง
เพิ่มความเค็มพอดีพอดีนี่แหละเริ่มเดือดเริ่ม ควันหุยปรุงแล้วครับเนี่ย
อืม
ปรุงแล้ว
มันหูตาย
ได้กลิ่นหอมขึ้นมาเต็มๆเลยครับ
ตามก็
ใส่น้ำตาลทรายลงไปนิดหน่อยเพิ่มความหวานนิดหน่อยจะได้เข้ากันครับ
หนังหัว
นี่ ตามด้วย น้ำมันหอยลงไปใส่น้ำมันหอยลงไป
อืมที่รถอยู่ กินหน่อยเลย
นี่เลยครับเหลือนิดหน่อยใส่ลงไปเบิดขวดเลยครับเนี่ย ยังบ่ได้ซื้อมาไว้เพิ่มเนาะ
อืม
แบบนี้ก็พอดีแล้วครับนี่นัวนัวพอดีเลย
โอ้ มา ไป
เพิ่มผงนัวนิดหน่อยเพื่อขยายรสชาติความแซ่บขึ้นมาครับชอบจะใส่บ่ชอบบ่ต้องใส่เด้อผงนัวหรือผงชูรสตามใจปากชอบเนาะ ใส่ผักบุ้งลงไป นี่แหละครับ โอ้ ใส่ลงไปเบิดเลย ผัดผัดให้เข้ากันตัวกระทะ อันนี้ผัดผักบุ้งเนาะครับบ่แม่นผัดผักบุ้งไฟแดงเนาะไฟเขาก็เลยบน อันนี้เป็นผัดผักบุ้ง เมนูทำกินบ้านๆนี่ครับนี่
ทำไม่ได้เลย
ผัดผักให้เข้ากันเนาะก็เครื่องปรุงที่ปรุงลงไปแล้วเนาะครับผม เริ่มยอดแล้วครับ
โอ้ย
นี่แหละ
ให้เยอะจริง
สีสันครับสีสัน
ปลอดสารพิษ
เทน้ำเปล่าลงไปนิดหน่อยเนาะเดี๋ยวเขาจะแห้งเกินไปเดี๋ยวผักบุ้งก็จะบ่สุกบ่อ่อนพอเนาะเติมน้ำเปล่าลงไปนิดหน่อย ปิดฝาลงเขาจะได้สุกเร็วๆเขาจะได้ยอบเร็วๆเนาะผักบุ้งครับ นะจะเริ่มที่อ่อนแล้วครับนี่ผักบุ้ง เริ่มที่สุกพอดีแล้ว มาผัดผัดให้เข้ากันทั่วกระทะอีกรอบหนึ่ง
หลายแบบไม่โจ้
นี่นะครับ การการผักบุ้งนะครับ การผักบุ้งก็หยวดผักบุ้ง เกี่ยวกินนี่ปุ๊บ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 เด้อนี่ผักบุ้งเกิดเองตามธรรมชาติเนาะการเขาที่ยาวเขาที่มีความกรอบอยู่ในตัวอยู่แล้วเนาะ นี่แหละครับผักบุ้ง เกิดเองทางสระทาง สวนนี่แหละครับเนี่ย ปลอดสารพิษแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์ พร้อมอยู่พร้อมกินแล้วครับจะได้ตักใส่ถ้วยใส่ชามครับพ่อแม่พี่น้องมากินมาแจกน้ำกันครับผัดผักบุ้งมือนี่ครับ ตักใส่จานครับเสร็จเรียบร้อย นี่
โอ้
จานใหญ่ๆบิ๊กๆเลยครับ
พักแต่ว่าน้อยอยู่เนาะ
สุกแล้วก็ยอบลง ผักบุ้งนี่ครับ นี่แล้วครับ
เอา
สีสันกลิ่นหอมชวนหิวเลยครับนี่ แซ่บแท้ๆมือนี่ครับ
หลายเย็นเดี๋ยว
นี่ที่ได้มาตักไปกินแล้วครับแซ่บๆนะเราแบ่งใส่จานถ้ากินเบิดนี่แบ่งกันกินครับนี่กินสองคนแบ่งคนละจานเลยโอ้สีสันนัวๆเลยกินหอมเลยครับนี่กลิ่นหอมของน้ำมันหอยของหัวหอมหัวกระเทียมนี่นี่แหละครับ
เอาละ
เออตาแซ่บอยู่แล้วมีพริกซุกน้ำหนุนครับนี่นี่ก็ที่มีใส่กรอกหมูทอดครับแคบหมูกากหมูผักแตงผักทั่วนี่ครับนี่ก็ที่กินเนาะแต่นี่มาเน้นเมนูนี่ครับผัดผักบุ้งว่าน้ำลายแตกแล้วครับนี่ครับหิวแล้วพร้อมอยู่พร้อมกินครับแซ่บแซ่บมาเอาคำแรกก่อนเลยเนี่ยอืมตอนยาวๆพอดีเลยครับเนี่ยตักจักหน่อยพอดีช้อนอืมคำแรกอือหือนวลวะอืมกับกลิ่นของหัวกระเทียมนี่เข้ากันดีหอมมากโอ้ยบิ๊กบิ๊กบิ๊กคำบิ๊กบิ๊กอือหือ